สวัสดีครับ CM Punk กับโรมันเรนคือ สอง นักมวยปล้ำ big name ที่อาจจะเรียกได้ว่า big แบบเบิ่มๆคือลือที่สุดใน WWE ณเวลานี้เลยนะครับ โดยในศึก Survivor Series สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย พังก็ได้ตกลงปรงใจที่จะร่วมมือกับโรมันในแมตช์ War Games ซึ่งพังก็คือคนที่มีส่วนสำคัญทีเดียวนะครับ ที่ทำให้แก๊ง โอ จี Bloodline เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะในแมตช์นี้ไปได้ หลังจากนั้นก็มีข่าวที่ถูกรายงานออกมาว่าตอนนี้เนี่ย WWE กำลังวางแผนให้พังกับโรมัน fight กันใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งมาดูจากเรื่องราวความเป็นมาที่ว่าเมื่อตะกี้นี้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับ และสมมติว่าถ้าแมตช์นี้เกิดขึ้นจริง มันก็จะมีแต่ข้อดีเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยล่ะครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม CM Punk กับโรมันเรนถึงควร fight กันใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด CM Punk จะได้ปล้ำเป็นคู่เอกของ WrestleMania สักที ย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ย แม้จะเป็นนักมวยปล้ำที่แฟนๆยี้มากที่สุด แต่จากการที่สมาคมหลับหูหลับตาผลักดัน ก็ทำให้โรมันเรนได้ขึ้นปล้ำเป็นคู่เอกของ WrestleMania แบบเป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะครับ แล้วยิ่งมาในตอนนี้เนี่ย ตอนที่โรมันมีแฟนๆชื่นชอบกันให้ลืม ก็ยิ่งทำให้ตำแหน่งคู่เอกใน WrestleMania สำหรับโรมันเนี่ยเป็นของตายไปเลยครับ ในขณะที่ CM Punk ชื่อชั้นของนักมวยปล้ำรายนี้ก็ธรรมดาซะที่ไหนกันล่ะครับ นี่คือหนึ่งในซุปตาที่แฟนๆส่งเสียงเชียร์ดังกระหึ่มทุกครั้งที่ปรากฏตัวเลยทีเดียว ดังนั้นการได้ขึ้นปล้ำเป็นคู่เอกของ WrestleMania ก็คงไม่ใช่สิ่งที่ไกลเกินเอื้อมในตอนนี้นะครับ ยิ่งถ้าคู่ต่อสู้คือโรมันอีกเนี่ย มันก็ยิ่งแทบการันตีตำแหน่งที่ว่าได้เลยครับ ซึ่งนั่นก็คงจะทำให้พังได้สมหวังสักทีนะครับ กับการได้ขึ้นปล้ำเป็นคู่ปิดรายการของ WrestleMania อย่างที่เฝ้ารอมานานแสนนาน ในศึก RAW ตอนแรกที่ฉายทาง Netflix เมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย แม้ต่างคนจะมีเรื่องราวความบาดหมางของตัวเอง คือพังไฟกับเซโรลิน ในขณะที่โรมันเจอกับโซโลซิกวาแบบ Tribal Combat แต่หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่แต่ละคนเคลียร์เรื่องราวของตัวเองจนจบสิ้นไปแล้ว เส้นทางของทั้งสองคนก็อาจจะมาบรรจบพบกันที่ Road to WrestleMania ก็ได้นะครับ เปิดโอกาสให้นักมวยปล้ำหญิงได้เป็นคู่เอกของ WrestleMania สำหรับยุคนี้เนี่ย ความนิยมของลีกนักมวยปล้ำหญิงเรียกได้ว่าไม่เป็นรองลีกนักมวยปล้ำชายเลยนะครับ โดยมีเรียริปลีย์เป็นนักมวยปล้ำโตชูโรง นี่คือคนที่มีแฟนๆตามเชียร์กันให้ลืม ในขณะที่ลิฟมอร์แกนก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาจนทำผลงานได้ดีไม่แพ้กัน โดยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยน้องลิฟก็สามารถคว้าแชมป์โลกหญิงมาครองได้เลยนะครับ นอกจากนี้เรื่องราวการเปิดศึกของทั้งสองคนที่ดำเนินมาแบบ long term storyline ก็ผูกเรื่องผูกราวกันจนเข้มข้นทำเอาแฟนๆในติดกันงอมแงมเลยล่ะครับ นอกจากเรื่องราวที่น่าสนใจตามที่ว่าไปแล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย WWE ยังเปิดตัวเข็มขัดเส้นรองของลีกหญิงเพิ่มอีกสองเส้น นั่นคือแชมป์ ยู เอส ของฝั่ง SmackDown โดยมีเชลซีกรีนเป็นแชมป์คนแรก ในขณะที่ศึก RAW เองก็ไม่น้อยหน้า เพราะมีการเปิดตัวแชมป์อินเตอร์หญิงตามหลังออกมาไม่นานเช่นกัน ซึ่งเข็มขัดทั้งสองเส้นเนี่ย ก็คงจะทำให้บรรดานักมวยปล้ำหญิงชื่อชั้นรองๆ ได้มีโอกาสสร้างผลงานที่มากขึ้น สมมุติว่า WWE จับ CM Punk กับโรมันเรนมาเจอกันใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งก็คงจะเป็นคู่ปิดรายการไม่คืนใดก็คืนหนึ่ง ถ้าเป็นแบบนั้น ตำแหน่งคู่เอกของ WrestleMania คืนหนึ่งเนี่ย ก็คงจะว่างลงนะครับ หมายความว่าจะมีพื้นที่ให้นักมวยปล้ำหญิงได้ก้าวขึ้นมาเป็นคู่เอกปิดรายการหนึ่งคืน จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์ทางฝั่ง RAW หรือ SmackDown ก็ได้ทั้งนั้น เนื่องจากสาระสำคัญของมันก็คือเป็นการยกระดับ เป็นการให้ความสำคัญกับลีกหญิงที่ดีมากๆเลยล่ะครับ กัน The Rock ออกจากการเป็นคู่เอกของ WrestleMania ช่วงท้ายของศึก Bad Blood ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมเนี่ย หลังจากที่โรมันเรนกับโคดี้โรดพันธมิตรข้ามขั้วร่วมมือกันเอาชนะเดอะบัตไลน์ของโซโลซิโกอากับเจคอบฟาตูในแมตช์คู่เอกไปได้แล้วเนี่ย ปรากฏว่า The Rock ก็ปรากฏตัวมาแบบโคตรเซอร์ไพรส์เลยนะครับ ซึ่งอย่าว่าแต่แฟนมวยปล้ำเลย ขนาดโรมันกับพี่โคดี้ยังงงว่า The Rock มาทำไมวะนะ เนื่องจากการปรากฏตัวเกิดขึ้นแค่เพียงแวบเดียว แล้ว The Rock ก็ส่งสัญญาณให้ทีมงานเนี่ยเปิดเพลงอีกรอบนึง พร้อมเดินกลับไปที่หลังเวที นี่คือการปรากฏตัวครั้งแรกของ The Rock นับตั้งแต่ที่โผล่หน้ามาครั้งสุดท้ายคือในศึก RAW หลัง WrestleMania นะครับ โดยหลังจากนั้นมันก็มีข่าวตามออกมาว่าตัวของ The Rock เนี่ยจะไม่มีส่วนร่วมกับ WrestleMania ปีนี้ ทั้งที่ The Rock กับพี่โคดี้หรืออาจจะรวมถึงโรมันเองก็ด้วย จะยังมีเรื่องคาใจกันอยู่ก็ตาม ถ้าสมมุติว่าโรมันกับ CM Punk ได้เจอกันใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด จริงๆ มันก็แทบจะเป็นการคอนเฟิร์มได้เลยนะครับ ว่า The Rock คงจะไม่มีส่วนร่วมใน WrestleMania ปีนี้ค่อนข้างชัวร์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เนื่องจากไม่ว่าการขึ้นปล้ำครั้งต่อไปของ The Rock แนบจะเป็นการเจอกับโรมันหรือว่าพี่โคดี้ก็ตาม ตัวของ The Rock ก็ควรที่จะมีตารางการทำงานที่สะดวกจริงๆ เพื่อให้เวลากับการปูบทสร้างเรื่องราวความบาดหมางที่เข้มข้นสมการรอคอยนั่นเองครับ เพื่อให้ CM Punk เอาชนะโรมันเรน ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ก่อนที่ CM Punk จะงอนตุ๊บป่อง walk out ไปดื้อๆนะครับ ก่อนหน้านั้นพังกับโรมันเรนเคยเจอแบบเดี่ยวๆตัวๆมาหนึ่งครั้งถ้วนนะครับ เป็นแมตช์ที่เกิดขึ้นในวันที่ หก มกราคม สองพันสิบสี่ ผลการปล้ำปรากฏว่าโรมันที่ตอนนั้นยังเป็นดาวรุ่งอยู่เนี่ย สามารถจับกดเอาชนะนักมวยปล้ำแถวหน้าอย่างพังไปได้นะครับ หลังได้โอกาส spear ใส่ไปเต็มๆ ระหว่างการพูดคุยในรายการของโคคอบาน่าคือ Art of Wrestling เนี่ย พังเคยเผยไว้นะครับว่าในอดีตที่ผ่านมา ตัวเองเคยรับจ็อบเป็นฝ่ายแพ้เพื่อทำให้โรมันดูแข็งแกร่งไร้เทียมทาน ดังนั้นถ้ากลับกันแล้วครับ จะเป็นยังไงถ้าสมมติว่าในตอนนี้เนี่ยโรมันจะเปลี่ยนมานอนรับบทตุยให้พังจับกดบ้าง ถือคตินอนมานอนกลับไม่โกง ในอดีตเคยได้รับการผลักดันมาแล้ว ปัจจุบันก็สลับฝั่งมาผลักดันคนอื่นคืนไปบ้าง ถ้าหากว่าเป็นไปตามข่าวลือที่มีการรายงานออกมาก่อนหน้านี้ ว่าพังกับโรมันจะ fight กันใน WrestleMania เนี่ย มันก็คงจะเป็นอภิมหึมามหาบิ๊กแมตช์แบบไม่ต้องสืบเลยนะครับ ซึ่งบางทีแมตช์นี้เนี่ยมันอาจจะจบลงด้วยการคว้าชัยชนะของพังก็ได้นะครับ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ทำให้พังดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิม ต่อยอดโมเมนตัมที่สะสมมาดีทีเดียว จากการเป็นผู้ชนะในการเปิดศึกระยะยาวที่ดูเดือดเข้มข้นกับดรูแมคอินไทร์ เปิดทางให้ Paul Heyman กับ CM Punk กลับมาร่วมมือกัน ช่วงท้ายของ SmackDown เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่ทีม โอ จี Bloodline ของโรมันเรนกำลังเข้าตาจน ทำใจแล้วว่าจะต้อง fight กับแก๊ง New Bloodline ของโซโลซิกวาแบบ สี่ต่อห้า ในแมตช์ WarGames เนี่ย อยู่ๆ Paul Heyman ก็ return กลับมานะครับ โดยเฮแมนบอกว่าแมตช์นี้จะเป็น สี่ต่อห้า ไม่ได้เด็ดขาด พูดจบก็ส่งสัญญาณให้นักมวยปล้ำปริศนาปรากฏตัวมาครับ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือหนึ่งใน Paul Heyman guy อย่าง CM Punk นั่นเองครับ พังออกมาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ขึ้นไปบนเวทีสาวหมัดใส่แก๊ง New Bloodline ทันที เป็นอันว่าพังเนี่ยยินดีที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมโรมันในศึก Survivor Series นะครับ แต่การร่วมมือที่ว่ามาพร้อมเงื่อนไขบางอย่างนะครับ แต่เรื่องที่ว่าเงื่อนไขนั้นคืออะไรเนี่ย ก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ ตอนนี้เลยทำได้แค่นั่งมโนนั่งเดากันไป สำหรับผลการปล้ำของแมตช์ WarGames เนี่ย ปรากฏว่าแก๊ง โอ จี Bloodline สามารถปราบแก๊ง New Bloodline ไปได้นะครับ หมายความว่าพังทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ข้อแลกเปลี่ยนที่มีการดีลกันไว้ก็คงจะเกิดขึ้นตามมาแน่นอน ดีไม่ดีเนี่ย เฮแมนอาจจะเปิดเผยว่ามันคือการเจอกันระหว่างพังกับโรมันใน WrestleMania ก็ได้นะครับ ก่อนที่ท้ายที่สุดเฮแมนจะตัดสินใจทิ้งโรมัน แล้วก็ย้ายฝั่งไปอยู่กับพังนะครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม CM Punk กับโรมันเรนถึงควร fight กันใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ซีรีส์นี้ยังไม่จบนะครับ คลิปนี้ฟังข้อดีกันไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามาลองฟังข้อเสียดูบ้าง ว่าทำไมพังกับโรมันถึงไม่ควรเจอกัน ฟังทั้งสองมุม แล้วค่อยมาตัดสินใจว่าสองคนนี้ควร fight กันใน WrestleMania ปีนี้ไหมนะครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วยเด้อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ